สวัสดีจ้าคุณแม่จ๋ามื้อนี้คนสวยรวยหนี้สินเด้อค่ะว้าแต่งตัวมืองามคักแท้สูสิไปไสล่ะจ้าสิพาลูกไปฉีดวัคซีนจ้ะแม่อ้าวคาดเข็มขัดก่อนถ้าบ่ใส่เข็มขัดบ่ให้สตาร์ทรถผีบ้าเอาสวยเอาเลิศแล้วป๊าดว่าแต่สู้สิไปออยอันคุณหมอติ เกินไป เอางามแล้วคุณแม่ขาเดินทางจ้า มื้อนี้ได้ลูกน้อยไปนำเต็มรถอาญะคุณแม่เพิ่นพู้นน่ะแปดตัวค่ะแม่เทิงหน่อเทิงหอยโอ๊ยสุมหัวก็อยู่ข้างหลังจ้าไปแล้วบัดทีนี้บืนๆๆๆไปบ่โดนปานใดค่ะแม่คราวเดียว ยังบ่ทันฮอดอยู่บ่ร้านหมอจริงๆแล้วมื้อวานก็ไปแล้วเดะแม่เทื่อหนึ่งแต่หมอปิดร้านจ้ามื้อนี้ก็เลยไปใหม่ เอาฮอดแล้วร้านคุณหมอเปิดดากก่อนดากรถเดะบ่แม่นดากแม่เพี้ยลวกเอาออกมาแต่ข้างหลังรถเด้อค่ะซื้อรถมาเบิ่งสภาพลูกเพิ่นเต็มรถอาญะฉีดวัคซีนค่ะแม่ถ้าเบิ่งว่าผู้ใดสิฮ้องบ่ สรุปแล้วบ่มีผู้ใดฮ้องพอโตอีแม่เด้อฮ้องเป็นหยังแม่จั่งฮ้องค่าวัคซีนล่ะแม่แปดโตโอ๊ย โพดโพเนาะอยากได้ผัวเป็นหมอเดะ แต่บ่ได้คุณแม่ขาได้แต่หมอผีแทนเด้อบัดทีนี้เรียบร้อยจ้ะแม่เอาลูกขึ้นรถคือเก่ายัดใส่ดากดากรถเด้อจ้า ถามลูกว่าร้อนบ่ลูกบอกว่าร้อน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 อยากเมือเรือนแล้วลูกว่าเพิ่นน่ะคิดเอาเองแต่บ่ทันฮอดเรือนแล้วแม่ก็เมื่อยแล้วหมาก็ร้อนแม่ก็หิวมาที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำคุณแม่ขา อเมริกาโน่ หวานปกติคนส่งสั่งเทื่อใดก็งงเทื่อนั้นจ้าไม่ต้องแปลกใจค่ะกินไม่เหมือนเพื่อนค่ะคุณแม่ขาเพราะเป็นคนไม่ปกติค่ะเบิ่งทรงคือสิ healthy เดะบ่แม่นค่ะคุณแม่ขาเฮลเฮลฮีเลยค่ะ ยังค่ะคุณแม่ขาวัคซีนเรียบร้อยกาแฟเรียบร้อยต่อไปค่ะของลูกใหญ่ค่ะคุณแม่ขาโครงไก่แวะไปซื้อโครงไก่อีกที่นี่เบิ่งยัดอุ้มลุมรถเพิ่นก็น้อยคอหล่อว่าสิออกรถพ่วงอยู่แม่ขาซาเล้งพ่วงนะคะเรียบร้อยได้ไก่นะคะกลับถึงบ้านเสร็จสิ้นสมบูรณ์โอ๊ยดัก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 ออกซะเนาะบ่ออกอุ้ย พลาดน้อยเดียวฉันเห็นดากแม่แล้วกลับถึงบ้านเรียบร้อยค่ะแม่ขาวัคซีนวันนี้